เนี่ยมาอีกแล้วครับผม โรคเมล็ดด่างในข้าวนะครับ ช่วงนี้เป็นกันเยอะเพราะว่าสภาพอากาศมีความชื้นมีหมอกตอนเช้าแล้วก็ช่วงสายๆแดดร้อนทำให้อากาศร้อนชื้นทำให้เชื้อราแพร่กระจายได้รวดเร็วครับ เป็นช่วงเวลาช่วงอากาศที่เชื้อราชอบ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ อาการของข้าวที่ว่าเป็นโรคเมล็ดด่างเม็ดดำเม็ดลายที่ชาวบ้านเรียกเนาะสาเหตุเกิดจากเชื้อรา มีเชื้อราสาเหตุหลายชนิดครับผม หลักๆก็มีใบจุดใบขีดใบไหม้ใบเน่ากาบใบแห้งกาบใบเน่าคำแนะนำคือให้หมั่นสำรวจแปลงใช้ยูเรียในปริมาณที่น้อยให้ใส่ธาตุอาหารตัวท้ายให้ใช้ปุ๋ยตัวท้ายสูงเพื่อจะทำให้ต้นข้าวมันแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ฉีดป้องกันตั้งแต่ระยะข้าวเล็กข้าวตั้งท้องนี่ครับสาเหตุมันจะเป็นที่ใบก่อนพอเป็นที่ใบแล้วก็ลามเข้ารวงเนี่ยช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ยสามารถเข้าเชื้อเข้าทำลายได้เลยครับพอข้าวเริ่มออกก็จะทำให้เม็ดมีอาการเป็นเม็ดดำเม็ดด่างเม็ดลายนะครับคือแนะนำเลยให้ฉีดป้องกันตั้งแต่ช่วงข้าวท้องยิ่งได้ยิ่งดีสารที่ใช้ก็มีกลุ่มไทลาโคสโตบินไทไซคาโซนเฮกซาโคนาโซนหรือเป็นพวกไดฟิโคนาโซนบวกโพวิโคนาโซนนะครับหรือโพโคลาดก็ได้มีหลายตัวนะครับลองปรึกษาร้านค้าร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านนะครับแนะนำก็คือเอาตัวอย่างข้าวหรือพืชที่มีอาการให้ถอนหรือว่าเอาส่วนที่เป็นเนี่ยเข้าไปปรึกษาที่ร้านได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ